กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดต่อนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะคะ การบ้านที่ให้นักเรียนทำนะคะ คือการบ้านข้อที่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่ในหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ อ่ะ ข้อห้า อ่ะไม่ใช่หน้าห้าสิบนะคะ อ่ะ หน้าห้าสิบที่เราให้การบ้านไปนะคะ เรามาดูกันว่าตอบเท่าไหร่ อันนี้คุณครู คิดวิธีการมาให้เลยนะ ส่วนวิธีทำตรงนี้นักเรียนก็ส่งมาเดี๋ยวครูเช็คดูเอานะคะ ว่านักเรียนใส่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรียงมาเรียบร้อยไหมอ่ะนักเรียนดูวิธีการคิดหาคำตอบในข้อนี้นะคะ คราวที่แล้วครูให้ประโยคสัญลักษณ์ไป นะคะ แพรใช้ริบบิ้น ผูกของขวัญแปดกล่องกล่องละเศษสามส่วนห้าเมตร เหลือริบบิ้นสี่เศษหนึ่งส่วนสองเมตร เดิมแพรมีริบบิ้นยาวเท่าใดอ่า คุณครูก็บอกว่าแปดกล่องกล่องละเท่านี้เอาไปคูณ จากนั้นก็ค่อยเอาไปบวกกับริบบิ้นที่เหลือ ก็จะรู้ว่าเดิมริบบิ้นมีเท่าไหร่อ่ะทีนี้ เรามาดูในวงเล็บนี้ก่อนทำได้เท่าไหร่ อืม ในวงเล็บนี้ นะคะ อันนี้มันตัดทอนไม่ได้นะคะ เราเอาแปดไปคูณกับสามเลยแปด สาม ยี่สิบสี่ส่วนยังคงเป็นห้าได้เศษยี่สิบสี่ส่วน ห้าบวกด้วยอ่ะอันนี้ทำเป็นเศษเกิน สองคูณสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เป็นเศษเก้าส่วนสอง อ่ะทีนี้เราก็เอา เศษยี่สิบสี่ส่วนห้าบวกด้วยเศษเก้าส่วนสอง ส่วนไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนใช้ตารางการคูณเอาห้ากับสองมาใช้ตารางการคูณ ตารางการคูณที่ได้ก็คือได้สิบนะคะ ตารางการคูณนะ ตารางการคูณ ของ ห้ากับสอง คือ คือสิบนะคะนักเรียนไปหามานะอ่ะสอนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็นสิบ ห้าก็เลยต้องคูณสอง ยี่สิบสี่ก็คูณสองทั้ง นะคะ ก็จะได้เป็นเศษสี่สิบแปดส่วนสิบตัวแรก ต่อไปเก้าส่วนสอง สองต้องคูณอะไรเพื่อให้เป็นสิบคูณห้านะคะ เก้าก็เลยต้องคูณห้าก็จะได้เป็นเก้า ห้า สี่ ห้า สองคูณห้าเป็นสิบอ้าวตัวส่วนเท่ากันแล้วจับตัวเศษมาทำไมกันบวกกันสี่สิบแปดบวกสี่สิบห้าได้เก้าสิบสามได้เศษเก้าสิบสามส่วนสิบ เศษเก้าสิบสามส่วนสิบมันคือเศษเกินเราทำให้เป็นจำนวนค้าได้เก้าเศษสามส่วนสิบ นะคะ ดังนั้นอันนี้เดิมแพรมีริบบิ้นยาวเท่าไหร่อ่ะก็เขียนเลยดังนั้น เดิม แพร ครูใส่แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะมี ริบบิ้น ยาว ก็คือ เก้า เศษสามส่วนสิบ หน่วยเป็น เมตรนะคะหน่วยเป็นเมตร เนาะก็ตอบ เก้า เศษสามส่วนสิบ เมตร นะคะโอเคในข้อที่ห้านะใครไม่ทันดูด้วย นะคะต่อไปข้อที่หก ทิปซื้อ เห็ดหูหนูแห้งเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมราคากิโลกรัมละสี่ร้อยยี่สิบทิปให้ธนบัตรห้าร้อยหนึ่งฉบับแก่แม่ค้าทิปจะได้รับเงินทอนเท่าใดอ่ะเราต้องเอาแบงค์ห้าร้อยตั้งแน่นอนอันนี้คือเห็ดหูหนูเราไม่รู้ว่าไอ้เศษสามส่วนสี่กิโลเนี่ยมันคือเงินกี่บาทใช่ไหมเราก็ไปคูณคูณกับอะไรกิโลหนึ่งมันสี่ร้อยยี่สิบก็คูณกันเห็นไหมคะ อ่าคูณกัน สี่กับสี่ร้อยยี่สิบตัดทอนกันได้ สี่หนึ่งสี่ สี่คูณอะไรได้สองไม่มีใส่ศูนย์สี่คูณอะไรได้ยี่สิบ สี่ห้ายี่สิบได้หนึ่งร้อยห้าจากนั้นเอาสามคูณกับหนึ่งร้อยห้าเห็นไหมคะ อ่าก็จะเท่ากับ สามร้อยสิบห้า ห้าร้อยตั้งนะอ่าตามนี้เลยก็จะได้รับเงินทอนเท่านี้บาท นะคะเอาดังนั้น ดังนั้น ทิป ได้รับ เงินทอน หนึ่งร้อย แปดสิบห้าบาท อ่ะตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าบาท โอเคในข้อที่หก ต่อไปข้อที่เจ็ด วันนาซื้อส้มโอสองลูกลูกแรกหนัก หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมลูกที่สองหนักกว่าลูกแรก เศษสามส่วนสิบกิโลกรัมวันนาซื้อส้มโอทั้งหมดกี่ลูกก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าลูกแรกเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำหนักเท่าไหร่ถูกไหมอ่าลูกที่สองรู้ยังไม่รู้แต่ลูกที่สองมันทำไมมันหนักกว่าลูกแรกแสดงว่าต้องไปบวกกับน้ำหนักลูกแรกถูกไหมบวกกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ นะคะ แล้วจากนั้นเอาลูกแรกกับลูกสองมาทำไมกันมาบวกกันอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่ครูให้ไว้ครั้งที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราทำในวงเล็บก่อนแต่ว่าเวลาเราทำเราก็ไล่มาอันนี้เราตั้งโจทย์แบบนี้ใช่ไหม อ่าเปลี่ยนเศษ เปลี่ยนจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินได้เป็นเศษห้าส่วนสี่บวกด้วย เศษห้าส่วนสี่อันนี้ นะคะวงเล็บเปิดนะบวกด้วยเศษสามส่วนสิบ นะคะครูก็เท่ากับมาเรื่อยๆเลย ก็ได้เป็นเศษห้าส่วนสี่บวกด้วยอ่านี้ตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันจะเห็นว่าสี่กับสิบใช้ตารางการคูณได้ยี่สิบอ่าอันนี้ ใช้ตาราง การ คูณ สี่กับ สี่กับอะไรนะสี่กับสิบ คือยี่สิบอ่าสี่กับสิบตัวเนี้ยคือยี่สิบเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเศษห้าส่วนสี่ส่วนสี่คูณอะไรได้ยี่สิบคูณห้าก็คูณห้าทั้งเศษและส่วน เศษสามส่วนสิบคูณอะไรให้ได้ยี่สิบส่วนสิบคูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เป็นอ่าตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมลูกแรกเรารู้อยู่แล้วเศษห้าส่วนสี่บวกลูกที่สองลูกที่สองมันหนักกว่าลูกแรกอ่ะอันนี้เอามาบวกกันนะคะห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ส่วนเป็นยี่สิบ สามคูณสองเป็นหก หกส่วนยี่สิบจับบวกกันในวงเล็บก่อน นะคะก็จะได้เป็นเศษสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบแล้วก็อย่าลืมไปบวกกับลูกแรกก็คือเศษห้าส่วนสี่นะคะบวกกัน อ่ะทีนี้เหมือนเดิมจับบวกกันไม่ได้เพราะอะไร เพราะตัวส่วนไม่เท่ากันแล้วก็สี่กับยี่สิบ มาใช้ตารางการคูณเราก็เลยเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนสี่ให้เป็นยี่สิบได้โดยการคูณห้าทั้งเศษและส่วน นะคะบวกด้วยเศษสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า สี่คูณห้าเป็นยี่สิบอ่ะตัวส่วนเท่ากันละอ่ะนักเรียนดูดีๆนะตัวส่วนเท่ากันละ จับตัวเศษบวกกัน นะคะได้เศษห้าสิบหกส่วนยี่สิบเศษห้าสิบหกส่วนยี่สิบเอาแม่สี่หาร นะคะ หารได้นะคะห้าสิบหกคำมันยังต่ำก่อนนะคะได้เป็นเศษสิบสี่ส่วนห้าเศษสิบสี่ส่วนห้ามันเป็นเศษเกินเราก็ทำเป็นจำนวนคละ ได้เป็นสองเศษสี่ส่วนห้าข้อนี้ตอบว่าดังนั้น วันนา ซื้อ ส้มโอ ทั้งหมด ก็คือสองลูก ก็จะได้เป็นสอง เขียนเป็นเลขท้ายเลขเลขนี้ก่อนแล้วกันสองเศษสี่ส่วน ห้า กิโลกรัม นะคะตอบ สอง เศษสี่ส่วน ห้า กิโลกรัม ในข้อนี้นะคะโอเค เดี๋ยวนี้ลบนิดนึง อ้าวหมดไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ แปด ข้อที่แปดประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะเขาบอกว่าซอสแม่มีซอสปรุงรสเศษสี่ส่วนห้าลิตรวันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนแปดลิตรวันที่สองใช้ไปอีกเศษสามส่วนสิบลิตรแม่เหลือซอสปรุงรสเท่าไหร่ก็เอามาลบกัน การเอามาลบกัน ก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมอ่าเอาห้าเอาแปดเอาสิบมาใช้ตารางการคูณตารางการคูณที่ได้คือสี่สิบ เพราะเพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างให้เป็นส่วนสี่สิบจากเศษสี่ส่วนห้าส่วนเป็นห้าคูณแปด อันนี้ส่วนแปดเป็นคูณห้าอันนี้ส่วนสิบคูณสี่อ่าดูตามนี้เลยนะก็จะได้เป็นสี่คูณแปดเป็นสามสิบสองเห็นไหม อ่าส่วนเป็นสี่สิบละ ลบด้วยหนึ่งคูณกับห้านี้ได้เป็นห้า อันนี้ได้สามคูณสี่เป็นสิบสองอ่านักเรียนดู ได้เป็นเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบลบเศษห้าส่วนสี่สิบลบเศษสิบสองส่วนสี่สิบลบกันได้เป็นเศษสิบห้าส่วนสี่สิบเศษสิบห้าส่วนสี่สิบทำเป็นอย่างต่ำเอาไม่ห้าหาร สิบห้าหารห้าเหลือสาม สี่สิบหารห้าได้แปดได้เศษสามส่วนแปด เอาดังนั้น แม่ เหลือ ซอส ปรุงรส เศษสามส่วนแปดลิตร ตอบ เศษสามส่วนแปดลิตร นะคะอ่ะในข้อที่แปดต่อไป อันนี้ไม่ใช่การบ้านแต่ดูวิธีการ นะคะ อ่ะ นักเรียนจดวิธีการไป นะ อันนี้ไม่ได้ให้การบ้านแต่จดไปเขาบอกว่าที่ดินของพ่อกับลุงมีที่ดินติดกันที่ดินของลุงมีพื้นที่ เศษสองเศษสามส่วนสิบไร่ที่ดินของพ่อมีพื้นที่สามเศษหนึ่งส่วนสี่ไร่อันนี้ลุงนะลุงมีพื้นที่เท่านี้พ่อมีพื้นที่เท่านี้ลุงกับพ่อต้องการถมที่ทั้งหมด โดยผู้รับเหมาเนี่ยผู้รับเหมาถมเนี่ยที่ดินคิดราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทผู้รับจ้างจะได้รับเงินค่าถมที่ดินเท่าไหร่ต้องเอาที่ดินของพ่อกับที่ดินของลุงมาทำไมกันมาบวกกันก่อนแล้วค่อยไปคูณกับราคา ว่าไร่ละเท่าไหร่เห็นไหมตามประโยคสัญลักษณ์ที่ได้อ่ะจากนั้น เราก็เลยเปลี่ยนจำนวนค้าตัวนี้ให้เป็นเศษเกิน ได้เป็นเศษยี่สิบสามส่วนสิบบวกด้วยเศษสิบสามส่วนสี่ แล้วคูณกับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ทีนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน สิบกับสี่เราใช้ตารางการคูณสิบกับสี่ตารางการคูณได้ยี่สิบ นะคะตารางการคูณได้ยี่สิบอ่ะครูไม่เขียนแล้วนะ อ่ะก็จะได้เป็น เศษยี่สิบสามส่วนสิบคูณสองทั้งเศษและส่วนเพื่อให้สิบเป็นยี่สิบนะคะสิบสามส่วนสี่ สี่คูณห้าทั้งเศษและส่วนแล้วจากนั้นเอาวงเล็บตามนี้เลยคูณกับหนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ ก็จะได้เป็นอ่ะดูอันนี้ เศษสี่สิบหกส่วนยี่สิบบวกด้วยเศษหกสิบห้าส่วนยี่สิบ ได้เป็นคูณกับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทได้เป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดส่วนยี่สิบคูณด้วยหนึ่งแสนห้าหมื่น ตัดทอนกันได้เจ็ดหมื่นห้าพันคูณกับอะไร หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณกับเจ็ดหมื่นห้าพันได้แปดแสน สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทอันนี้ดังนั้น ผู้รับจ้าง จะได้ รับเงิน ค่า ถม ที่ดิน แปดแสนสามหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาท อ่ะ โอเค นะคะ ต่อไปในข้อที่สิบนักเรียน เขาบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชายเศษหกส่วนเจ็ดของนักเรียนหญิงของจำนวนนักเรียนหญิงมีนักเรียนหญิงหนึ่งร้อยห้าคน นักเรียนโรงเรียนนี้มีกี่คนเรารู้นักเรียนชายยังยังไม่รู้รู้นักเรียนหญิงยังมีหนึ่งร้อยห้าต้องเอานักเรียนชายกับนักเรียนหญิงมาทำไมกันมาบวกกันถูกไหมอ่าเราก็หานักเรียนชายก่อนนักเรียนชายมีเศษหกส่วนเจ็ดของแทนด้วยเครื่องหมายคูณของนักเรียนหญิงหนึ่งร้อยห้าตัดทอนกันนะคะ ได้เจ็ดตัดทอนกับหนึ่งร้อยห้าเหลือสิบห้าเอาหกคูณสิบห้าแล้วก็วงเล็บตามนี้เลยได้เก้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้า แสดงว่านักเรียนทั้งหมดมีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคน นะคะ ดังนั้น โรงเรียน นี้ มีนักเรียน ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคน ตอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน นะคะโอเค คุณครูก็ขอจบการอธิบายนะคะ แบบฝึกหัดแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใครผิดก็แก้ลงในสมุดนะเป็นวิธีทำถ้าผิดแก้ลงในสมุดเลยนะคะแก้ในปากกาแดงในนี้ได้ก่อนแล้วก็ไปแก้ใส่สมุดนะคะแปดสิบแผ่นด้วยปากกาน้ำเงินให้เรียบร้อยนะคะจะได้มีคะแนนเก็บในเรื่องของแบบฝึกหัดและใบงานนะคะค่ะคุณครูก็ ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ